สวัสดีครับผม วันนี้พาเข้าไม้ใส่เบ็ดครับผม เป็นไม้ชนรับประทานครับผม ชลประทานฟังนี่ถือว่าเป็นฟังข้างล่างครับผม นี่ครับคลองส่งน้ำฟังทั้งพุ่นสิเป็น ฟังข้างเทิงครับผม เลยอีก ไปไอ้ปลาอ้อยไกลๆพูนครับผม ทางพุ่นสิเป็นอยู่ข้างเทิงครับ ทางนี้ก็ถือว่าเป็นข้างล่าง มื้อนี้จัดข้างล่างนะฮะ จัดเหยื่อใส่เดือนกับ เหยื่อเขียดครับผม ดาฤาษีเห็นกระเจ้าใส่หมู่บ้าน เหยื่อใส่เดือนได้ปลาดุกหลาย เลยจัดไส้เดือนมาเลยนะฮะ <laughs> ว่าธรรมดาครับผมอุดแดดฮ้อนแห้ง เขาเริ่มออกพ่วงแล้วครับผม เดี๋ยวยางเสียบเบ็ดไว้ก่อนครับ จองพื้นที่ไว้ก่อนครับผมพุ่นครับผมได้เรื่องดาวเรื่องอยู่ทางพุ่น จองพื้นที่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยว แรงๆพุ่นแล้วครับจากยางเสียบเหยื่อ <laughs> ช่วงนี้โอ้กำลังสีบ่ายสองกว่าครับผมเกือบบ่ายสามแล้ว ครับผมอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนองอะนากะดะนะครับผม ฝากถึงทางเพจทาง YouTube นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับผม แต่ก่อน YouTube ชื่อว่าช่องอะนากะดะครับผม ทางเพจชื่อว่าสุพัฒน์ขจัดโรคานะฮะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหนองอะนากะดะนะครับผม ให้ซื้อคือกันครับ เดี๋ยวยางหาเสียบเหยื่อก่อนครับผม โอ้เสียบเหยื่อกีตาอู้เหวาพลาดยางเสียบเบ็ดไว้ก่อนครับผม <laughs> อู้ลิ้นพันกันเลยนะฮะ ตาฤาษียาง เบิ่งก่อนแล้วครับผมเออเดินดูอะไรเยอะแยะแท้ วู้เดือดใจเหลือเกิน ออกเสียบเบ็ดแล้วครับผม <laughs> ดาวเรืองบอกว่าอยู่ทำไมเสียบเหยื่อเลยนะฮะ <laughs> บอเสียบ เบ็ดไว้แล้วครับ ผมเสียบเหยื่อพร้อมเลย อ่าธรรมดาที่ไหน ดาราซีบอกว่าเหยื่อเขียดเยอะแยะใส่เดือนอีกเป็นครุ ธรรมดาที่ไหน <laughs> ดูการแหวกด้วยบ่ <laughs> ดาวเรื่องบอกว่าดูการแหวกด้วยนะฮะ <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวเว้นใส่เหยื่อเขียดก่อนครับ เดี๋ยวหลอกมดเหยื่อเขียดหลอกคำคำตาฤาษีจะจัดเหยื่อไส้เดือนเอาปลาดุก <laughs> และปลาข้อ ล่มวอยๆแล้วครับผม ปลาหนาสิกินเหยื่อใส่เดือนดีครับผมช่วงนี้ เพราะว่าใส่เดือนเริ่มหายากแล้ว มันบ่มีขึ้นตามกันเทแล้ว ใช่ไหม มันก็เป๊ะบ่โอ้โหเหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> เยอะแยะบ่ ไงตามทุ่งนานะมันไม่ขึ้นให้ปลามันกินแล้ว สองหลังแล้วครับผมตาฤาษีใส่ไปพุ่นแล้วครับผม อ้อมไปพุ่น อย่างไรก็ถาเบิ่งตอนยามเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูตอนใสแค่นี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวตาฤาษีสีอายกล้อง <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน ทำไมได้ยินเสียงฮืออย่างนั้น
ไง
ฮะ ฮะ ไหน ไหนดูสิ เออโอ้โห สวยตัวเออนี่ยกมาทางคล่องเลย <laughs> โอ้มีแต่รุ่นนี้บอก
รุ่นไหน
เออรุ่นนี้ก็สวยอยู่
มันมีได้ปูปู
อะไรปันมีใด พูดจาไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เบิ่งของดาวเรื่องครับผม
ดูของเขาวะ
เออเบิ่งแต่ของนี้หนวกหูทั้งคืน <laughs> กระดุงกระดากกระดุงกระดาก โอ้ธรรมดาที่ไหน ยะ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 
มีได้ทำมีได้สองตัวเออเกินไป
ไม่ยอม
ยิ้มไม่ยอมบ่ ได้สามีได้สองตัวไม่ยอมเลย
อืม
นี่สองยะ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 
กระนุยซอง
โยโยโยโอ้ปลาไรแรงแท้ ใส่เบ็ดกี่คันนี่
โอ้ยห้าหกสิบพอไม่ต้องใส่เยอะหรอก
ห้าหกสิบบ่ได้ปลารอบละห้าหกสิบตัวพอบ่โอ้โหอันนี้ตัวสวยเลยโอ้กระจกแท้อายาสี
ที่ไว้หน่อย
เออ
เธอบาปเองนี่
นี่ ปลามันดันลงข้างล่างตาฤาษีมันเริ่มเขย่าเวิดๆแล้วอ่ะ เข้าใจไหม
มันขึ้นล่างแล้วมันลงแล้ว
มันลงแล้วมันลง ไปหาตามคลองตามสระ
โอ้ลูกปลาพันปลา
เฮ้อ ลูกปลาพันปลาอันนี้มันก็น้อยพูดเจ้านายเอ้ย
มาไปแดดเดียว
เอาไปแดดเดียวนั่นแหละของอร่อยไอ้ไม่ไม่มีกลางนี่โทษกรุบกรุบ
นี่เลย
เออธรรมดาที่ไหน
ตอน
โอ้โอ้ได้เยอะตัวนี้คนไหนเปิดดูข้างในสิ เปิดดูข้างในสิ ไหนแหกให้หน่อยสิโอ
สอง้ สองกิโลเฮิรตซ์แล้ว
โอ้สองกิโลเฮิรตซ์เออ
อืม
เหนื่อยใจเหลือเกิน
รอบเดียวแบบเดียวได้
โอ้ โอ้โหโหทางนี้ก็มาโอ้
กำลังจะนุ่ยเร็วเลย
<laughs> พูดจาไม่เพราะ เหนื่อยใจเหลือเกิน
อ๋อ
ตา
โทษขอโทษ
<laughs> โอ้ขอโทษหรอ ธรรมดาที่ไหน
พูดโดยไม่ได้ตั้งใจ
<laughs>
กระเดานะอยู่ไหมเนี่ย ย่าง ตนับพุยตนับพุยมันเอาลักสราวเปิงยนรึงมาตนับเลือพุยดิดนู่ หัดตะไคร่แน่
เหนื่อยใจเลย
ไม่เองโมติดมานองนู่นเลยเนาะ
เอ็งทางที่ทราบปิดใบอ้อยแต่ฉลองเพลาหมูเจนะ มือว่ะ
คนละเรื่องเดียวกัน
เออ
คนละเรื่องเดียวกันเลยวะ เดือดใจเหลือเกิน
อ้อยแต่ฉลองเพลาหมูคือโจตัวข้างเสรกันว่าเอ็งโจกันนี่เจนะ
នោះនោះទៅយាយស្ទួយប្រាំបីបានល្បីដែរនោះ
นี่
นาตรายายจ้ะ
នេះលើក្នុងដុំពៅ
มือว่ะ
ណាល្បី
หายามเบ็ดก่อนครับผม <laughs> วันนี้เดินตามดาวเรืองนะฮะ <laughs> เดินตามดาวเรืองจากรอบครับผม <laughs> ได้ข่าวว่ามาน ได้ข่าวว่าทางผีมานครับผม ลองย่างตามเขาจากรอบเบิ่ง นี่ ลองเดินตามว่าจะมานไหม รังแรกเป็นยังไง เอ๊ะ รังแรกมาโอ้ มันกระโดดตีลังกาเล่นบนหน่วยเบ็ดอีก อย่าเขาใส่อย่างนี้นะ โอ้ ใส่เหมือนกันแท้ สงสัยกลัวกลง <laughs> อีกลงมาทำเป็นสงัดเจริบโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน มีอะไรดึงดึง มีตัวบ้างไหม
ជ្រាប
เจ็บบอก <laughs> มีอาการ
ខ្យង
แล้วก็เจ็บโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เฮ้ ปลามันยังไม่ชัน กระดามมันเอาไปชันก่อน
ក្តាម
อืม ทำไมกระดามก็น่ายปลากระตุ้ยตุ้ยปลาแนง
ไม่
ดึง อะไรอะไรอะไรยวบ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 แล้วครับผมอายะอายะดึงอะไรแรงแท้ อายะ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  ยวบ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 แล้ว มีอาการแล้วอายะ ไหนอายะ มาเลยจ้า <laughs> ตัวแรกตัวแรกครับตัวแรก นี่ โชว์แล้วตัวแรกมาแล้ว ตัวต่อไปก็ต้องมา ใส่แดดเดียวครับผม สวยอยู่เออกินทางกลาง เออธรรมดาที่ไหน
ไม่
<laughs> ใส่เหยื่อไว้รุ่นตอนเช้านะฮะ เอ้ยอย่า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 ตกโชว์กล้องนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะได้คอนเทนต์ <laughs> อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ตรงนี้เขาใส่ตรูระเบิด ตัวนั้นเขาโค้งโค้งโค้งเดินแซงเขาก้อน ดูสิ มีไหมทำไมมันเงียบเงียบ มันโค้งโค้งเงียบเงียบ อยู่ไหม ฮะ ฮะ ฮะเงียบอีกแล้วอู้อุตส่าห์เดินปาดหน้านะฮะ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ខ្យង
<laughs> บอกหอยบอกกระปูดึง เฮ้ กระปูกินทำไมไม่ติดกระปู เดี๋ยวว่าดึงมาตัวเท่าแขนแล้วสิเนี่ย <laughs> โหเกลียวอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน มีอาการแล้วครับผมหลังนี้ ยบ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 ว้าตัวสวยอยู่เอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เฮ้ย
เยอะตัวสวยอยู่
ยา
ยา <laughs> ยายาไปก่อน
ปลาตาบอด
เดี๋ยว ปลาตาโบดบ่ อาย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 า โอ้ตัวงามเลยครับผม
เอาลง
ยาธรรมดายินลงโกดเลย โอ้ โหโอ้ เสียงแรงขนาดนั้นเลยดังกรัวเลย ลงโกดเลย ฮ่าธรรมดาที่ไหนกว่าจะเจอแต่ละตัว
ผสมน้อย
เก็บเหล็กผสมน้อย เออตัวสวยอยู่ตัวนี้เออ
เออ
เดินมาไกลตาฤาษีต้องเอาโชว์หน่อย <laughs> อย่างนั้นจะถูกเยาะเย้ย ธรรมดาที่ไหน
เลย
โอ้โห ตาฤาษี รอบนี้โดนครับผมกำลังสิทธิ์ <laughs> สงสัยจะเอียง <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
ถ่ายทำเมื่อมะ
เออ แล้ว
เร่งแล้ว
ไปดูตาฤาษีก่อนว่าจะมาไหม <laughs> รอหนูด้วยจ้า
รองกันนะ
ฮะ
นี่บ่เรียบร้อง
เรือบขยอกได้ได้บ่ ถ้านับหอยเยอะแยะบ่ อู้เหนื่อยใจเหลือเกินนี่เห็นตั้งนานนะรอบนี้ รอบนี้นานมากเลย อู้
มาก็ ละอ่านุ่ยหนอ
อู้ตัวสวยๆงามๆ <laughs> อย่าดูของดาวเรืองนะ <laughs> โอ้หากินห้อยนานเปราะห้อย
นี่แค่นี้เลย
เออ
นี่อะไรหรอก
นี่ครับผมตัวปลา ตัวใส่หาตัวโลสี่ตัวโล เอ้ยธรรมดาแล้วหอยก็ <laughs> ประมาณห้าสิบตัวโลนะฮะหอย <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
มือ
ยา
นี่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 ใจกินตู้จีเด้อนี่
ไหน
นี่
ยานี่ลงลุย
อันนี้ใจอ่ะนุกี
เลยโอ้ย
ใจเกต
เตรงเก็บ
เฉย
เหนื่อยใจเหลือเกิน้
โอ จูเลย
อันนั้นไอตัวเล็กเนี่ยปลาจิงเหลนวะ
เออปลาจิ้งเหลนเออ
ปลาไส้เดือน ไอตัวใหญ่นี่ปลาเก็บ
อืม
ปลาเขียดเหนื่อยใจเหลือเกิน
เที่ยวเก็บ
มึงเก็บบอกไม่ใช่เครียด
อืม
คุณครับ
ตายแน่นอน บ้าน
คุณครับผม เราเรื่องกล่องยางตามนี่ประมาณไม่กล้าเอามาโชว์ใกล้ๆเลยนะฮะ เหนื่อยใจเหลือเกินเบิ่งผลงานตาฤาษีครับผม
เออ นี่เคยธรรมดาที่ไหน
เคยธรรมดาที่ไหนยีรอบนี้สวยอยู่ตัวสวย
นี่สวยมาก
หนึ่งยีนับแต้มตัวเขาไม่ได้นับกิโล <laughs> สอง สามวัวนี่สวยอันนี้สวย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 ยี่มีการโชว์อีก ยี่ สองตัวนี่สวยสวยไหนไหนกลัดดูข้างในหน่อยสิ
นะตลอดสิ
เออ
อ่ะแหกดูด้วย
โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ คืออยู่คืออยู่ได้อยู่ ได้แล้วครับโลกัว <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
นี่
โอ้
ตายจ่อย
ตายจ้อยโอ้ทางนี้กับปลาตายกับครึ่งโลแล้ว เอ๊ะปลาตายกับแสงตาฤาษีแล้ว <laughs> ไม่อยากขุยเหนื่อยใจเลย เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นบอกเดี๋ยวอายเข้า เหนื่อยใจเหลือเกิน
รู้ว่าคนไม่ได้
รู้ว่าคนไม่ได้วะโอ้ธรรมดาที่ไหน ครับพักผ่อนก่อนครับผมจากแป๊บหนึ่ง แป๊บ
นี่เจอกันใหม่
แป๊บหกโมงเช้าละ รอบกู้ครับผม พักผ่อนนอนสลีปก่อนนะจ๊ะ เตรียมหมองพักหมองที่นอนเรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแต่นอนหลับนะจ๊ะ สวัสดียามเช้าครับผม หกโมงเช้าแล้วครับ ตะเวนขึ้นแล้วครับผมแดงๆสลัวสลัว สวยงามมากเลยนะฮะยามเช้า มาลุ้นเบิ่งกันครับผม ไปยามเช้าสิมาหรือประมาณ <laughs> ไปตามเรื่องคนหาปลาเหมือนเดิมนะฮะ เบิ่งครับผม สิมาอันสำใด คุณครับตาฤาษี <laughs> ตาฤาษีได้หลายครับเมื่อคืนได้หอย <laughs> หอยเต็มทุ่งเลยครับผม ไปลุ้นกันครับผม โอ้สิมาหรือประมาณครับ อะไรทางนู้นฮะ ได้ยินเสียงปรวประปรวประปรวประ ปลาข้อหรือปลากระตัว
น้อย
ปลาข้อน้อย
น้อยน้อยเกิน
น้อยสำไรน้อยสำเคน <laughs> ดูงามอยู่
นี่
เอ๊ะเท่าเท่าเมื่อคืนเลย เอ๊ยยังไงก็ได้โชว์ไว้ก่อนนะจ๊ะ
ได้โชว์ไว้ก่อนครับ
เออ ไอ้รุ่นนี้เอาไปชั่งกิโลนี้ถึงกิโลเหมือนกันหลายๆตัว <laughs> อย่าชั่งตัวเดียวนะ
อย่างน้อยเกทับตาร์ซี
<laughs> เอาไว้เกทับนะฮะถ้าเบิ่งเหยื่อใส่เดือนตาฤาษีนะฮะ <laughs> มันจะติดปลาดุกหรือจะติดเจริบ อันนี้อะไรกองกองมันโกงหรือมันอะไร เอ้ย
อย่า
อะไรดำดำ
เที่ยว
ขยองบ่
หมด
ไอ้ยา
คุณล็อกดาว
เจ็บเลยโอ้เห็นดำดำนึกว่าแต่ปลาข้อ เจอรึสเมา
นะครับ
อะไรอะไรยีอะไรยียี ไหนไหนมัน
อ๋อ
ฮะโหยี่ได้ยินเสียงจระอย่างนี้น่ะ
เออ
เออ หายแล้ว
เราไปไม่ถึง
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกินมันอมเฉยๆ
ผมไม่ซีเหยหนุ่ยโนเลย
โอ
สงสัยเจ็บอยู่เลย้ ขยันหยาบ
สงสัยไอ้ตอน
อืม
มันกินเรือริมริมปากแล้วมาถึงมันกระโตรงพอดี
อืม เรา
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ว่าจะโชว์สักหน่อย
เบื่อแต่ใจเหรอ
<laughs>
ที่สอนมวยยังจะน่ะ จับเราสู้ลูกตัวกรีด
เจ็บบ่
เคยเคยโลกเลย
แต่ก่อนตั้งนานมันไม่ลุด <laughs> มันมาลุดอะไรตอนมาถึง โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> มีอาการไอ้ยะยะยะโอ้ย ใส่สวยใส่สวย ยังไม่เจอปลาเลยนะใส่สวยไว้ก่อน เห็นมันพุบพับพุบพับ <laughs> ยี่ ลงงมเลย <laughs> เมื่อกี้พลาดอย่างหนัก <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ใส่สวยอยู่ ไอ้นี่กำลังสดๆน่าจะกินช่วงเช้านี่แหละไอ้นี่ สีผิวยังไม่กระเกรงเลย
กำลังเขียว
กำ <laughs> ลังเคี้ยวๆ
เมื่อตื่นนะ
<laughs> มาแล้วครับผมสองแต้ม ทำไมหลุดกับสามไปแล้ว ธรรมดาที่ไหน เดี๋ยว มันก็เจอไอ้ไอ้รอไอ้อู้ใหญ่อู้ใหญ่ <laughs> ไอ้พนิกเกิดนะ <laughs> ฮะมีอาการอีกแล้ว ทำไมมันดึงเข้าไปอย่างนั้นเอ้ยมี
เนี่ย
ยะมีมีไหม
น
มี
ี่
ยะมันเริ่มกินแล้ว <laughs> เย้ธรรมดาที่ไหนเดินมาประมาณห้าโล <laughs> กว่าจะเห็นตัวปลา ลากินกินทีทีเลยนะฮะเย้นี่ใส่เดียวกัน
ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนึง
ใหญ่กว่าเมื่อกี้น้อยนึง <laughs> อุตส่าห์พูดว่าใหญ่กว่าเมื่อกี้มีน้อยนึงนี่หมดแรงเลย คืออยู่คืออยู่สามแต้มแล้ว ยะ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 เออเมื่อคืนกระทุก ไอ้ตรงนี้จำได้เมื่อคืนกระทุก <laughs> น่าจะถูกไซส์เดียวกันเลยเมื่อคืน <laughs> เฮ้ยธรรมดาที่ไหน
มารุมเลย มารุมเลยกันหมด
ไอ้ย่ามาแล้วมาแล้ว <laughs> รุ่นนี้เขาเรียกว่าครึ่งเดทนะฮะไม่ใช่เดทเดียว โอ้กรุบกรุบเลยเลยนี่
ลึกสมน้อยแล้วครับ
<laughs> ธรรมดาที่ไหน เอาแล้วครับผมเอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ไอ้เดี๋ยวทำไมมันดึงแรงแท้ทำไมมันดึงแรงแท้ โอ้โหนั่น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 เจอแล้วเจอแล้วเอ้ยเจอแล้ว
มันรุมอะไรล่ะเนี่ย
นี่มันรุมมันรุมเดิมเสรา
มันรุมแบบไหน
เฮ้ใส่สวยขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง ธรรมดาที่ไหน กลัดขึ้นก่อนนะฮะ
ค่อยๆถลก
อืม สวยกว่าเมื่อกี้อยู่ อีปลากินคางขนุน <laughs> ใส่แต่ในถุงนาโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
เป็นเตระโมนะ
ปลามันดันจะลงโขลง กินลึกเลยครับผมตัวนี้ อย่า <laughs> จกไม่ธรรมดากัดมืออีก โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ไหน ไอ้ยาไอ้ยายาเริ่มกิน
ปลาสองปลาสองเด็ด
ปลาทรงเด็ด เริ่มกินทีทีแล้วครับผมเฮ้
จิรูตีนะ
กินเรียงหลังอีกแล้วกินลึกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ไปตากแดด <laughs> ไม่ต้องถึงฮาวายนะฮะ <laughs> อยู่แถวบ้านก็ตากแดดได้ <laughs> ตากจนเกรมเลยนะฮะรุ่นนี้ เฮ้ใสสวยอยู่ กำลังตากสวยๆเลยรุ่นนี้
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวล้วนๆนะฮะวันนี้ คัดไซส์ครับวันนี้คัดไซส์ <laughs> นี่เจริบ
ไอ้จอย
อะไรจับตาย อ้าฮะใส่สวยขาวอัดลาดเลย <laughs> สัสกู เออ กินเรียงกันสามหลังสี่หลังเริ่มทำงานแล้ว จะไม่ธรรมดาแล้วได้โชว์ตาฤาษีแล้ว <laughs> เราต้องไปนับแต้มอย่าไปนับกิโลเดี๋ยวตาฤาษีอาย โอ้ตาฤาษีทางนู้นยังไม่เสร็จเลยหนูแดงๆกินดีบ่ อืม
ครึ่งทางครับ
ครึ่งทางเหรอ ไหนไหนไหนยะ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 มีโยกอีกแล้ว มีโยกอีกแล้วอู้อันนี้จมเลยครับผมนี่อือนี่ดามเบ็ดโอ้โหโหโหใส่ไหน ดูสิใส่ไหน
น้องขาว
ฮะ ปลาอยู่ทางไหนเมื่อกี้ดึงจนจับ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  ยา ไหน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  โอ้ตัวสวยอยู่สมกับการดึงเบ็ดเกือบหลุด <laughs> เฮ้ยยะยะ รุ่นสี่ตัวโลมาแล้ว เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้ว เหลือไอ้ตาโปยังไม่มานะฮะไอ้ใหญ่ไซโล เดี๋ยวก็เอามันมา เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยแล้ว มาอีกแล้ว
ข้างในนะหอ
มาแล้วครับผมนี่
สวย
ใส่สวย <laughs> โอ้กินลึกด้วยโอ้โห เหนื่อยใจเหลือเกินธรรมดาที่ไหน สี่ตัวโล สวยๆงามๆโอ้ได้แต่รุ่นนี้นี่ ไม่อยากพูดเลยเดินผิวปากกลับบ้านเลยนี่ เออปลดได้อยู่ <laughs> เร็ว <laughs> อู้หยับยืนเลยตกจกแล้ว
เร็ว จบคือเก่า
<laughs> เข้าเกลิดอีกแล้ว เอออีกตัวแล้วอู้ไม่ธรรมดาแล้วนี่ อันนี้จมจม อยู่ไหม
อยู่หรือไป
ฮะอยู่หรือไป จมขั้นที่สองแล้ว
เจรบ
เจ็บบอก <laughs> โอ้จะดึงอะไรจมคักแน่เทไม่อยากอยู่อีก
เป็นหลอกดาว
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> มีการหลอกกันให้ลงน้ำอีก
หลอกดาวหลอกงู
<laughs> หลอกกันหลอกเกินวะ <laughs> การแทนี้ยัง ยังไม่ทำงานสักตัวเลยวะตั้งแต่ใส่ <laughs> เดี๋ยวมันก็ทำ <laughs> มันจะทำรอบนี้แหละ
ยาวนะ
ไม่มียุบยับเลยวะ เดี๋ยวมันจะทำไอ้พนิกโรสให้ดูนะฮะรอบนี้
มือตาโยโยตามเดิมโปร
<laughs>
นี่มันเยอะนี่
แย่มาแล้ว <laughs> ทำงานแล้ว โอ้อาบอกตาน้อย <laughs>
ตาขยับ
โอ้รุ่นนี้ตากแดดชั่วโมงหนึ่งนี้แห้งหมดเลยกินข้าวได้เลยเนี่ยฮะ <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน อืม
นี่จบนี่
ไหน คือไหมตอนเช้า น่าจะคืออยู่มั้ง เห็นกูตั้งนาน ได้กี่ตัว
ใบตู้ปนอะไร
สามตัวเท่าไรแล้ว
นา อืมไม่คือ
อืม อะไรตลอด <laughs> โอ้
สบายมาก
ทางนู้นก็ เหมือนกันเลย ได้ได้กระจรกระจร ไม่แตกต่างหรอก <laughs> ยับยืนเดินอากาศวะโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน พอได้อยู่ พอได้สองสามโล <laughs> เป็นบางคนนะ <laughs> ต้องเน้นด้วย <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
เป็นบางมนุษย์
<laughs> เป็นบางมนุษย์บ่โอ้ธรรมดาที่ไหน
โลนึง
<laughs> ได้ปลาไปพอกิโลนึง
มันเพิ่มเลยตาม
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ฮะ
สองสามตัว
นี่ไงนะสมัยตูนเลย
<laughs> มันสนามเตกีตาไม่คือหลอก <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน เบิ่งผลงานครับผมมาเป็นถังนะฮะวันนี้ <laughs> มาเป็นแกลลอนแกลลอนเลยย่าธรรมดาที่ไหนคุณ
นี่ก็ชนะตาแล้ว
เออเอาแต่ ปลาเลยเลยชนะแล้วปลาตายนี่ธรรมดาที่ไหน
เงียบบัด
โอ้ มันกำลังตายมันขายได้อยู่ ตัวอ้วนๆเลย เออเออเออ <laughs> ที่จับโยนจับโยนคือ กระจอกแท้คืออยู่ กี่ตัวนี่ห้าหกตัว
หกตัว
ห้าหกตัวโอ้โอ้โอ้เสียงกระดุงกระดางกระดุงกระดาง มีไอกระจอนกระจอนด้วย
นี่
นี่ นี่ ธรรมดาที่ไหน นี่
โบจอย
อืม หมดจ้อยวะเออแหกดูก่อนสิเออคืออยู่ เย่เย่เย่ ธรรมดาที่ไหน
ดีกว่าคนบางคนอยู่
<laughs> ดีกว่าคนบางคนวะ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
เหลวเหลือเกิน
เหลวเหลือเกินวะ
เหลวเหลือเกิน
ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนองอนากระดะนำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ
ยามเช้า
<laughs> ยามเช้าวะ
ห้ามบ่ายนะไม่ใช่บ่าย
<laughs> ห้ามบ่ายวะยามเช้า <laughs> นะฮะ